สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวรพาสครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกับผมในช่วงนี้ผมก็มีเรื่องราวที่ดีๆนะครับนำมาปรุงให้กับทางสมาชิกในช่องนั้นได้รับชมและรับฟังกันเช่นเคยเนาะวันนี้เองผมมีเรื่องราวมาปรุงให้ฟังกันสามประเด็นครับประเด็นแรกเป็นประเด็นของโค้ชซิโก้ชนะอีกแล้วโอ้โหนะครับฮอตอย่างต่อเนื่องสำหรับโค้ชซิโก้ของเราในนัดล่าสุดนะครับลงเตะศึกฟุตบอลถ้วยของทางเวียดนามครับสามารถพลิกแซงชนะอีกแล้วนะครับในช่วงท้ายเกมสองประตูหนึ่งนะครับในการพบกันกับทางสโมสรแองแยงสโมสรในลีกรองนะครับมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยประเด็นที่สองนะครับเป็นประเด็นของน้องเจชนาธิปสรงกระสินธ์เราจะต้องมาแสดงความยินดีกับทางน้องเจกันนี่คือคนไทยคนแรกครับที่ลงเตะบนแผ่นดินญี่ปุ่นในศึกเมจิยาสุดะ เจ หนึ่ง ครบหนึ่งร้อยนัดประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรยังไม่มีรายชื่อในการลงพรีเมียร์ลีกนะครับมาจับตาดูกันว่าน้องกันจะได้รับโอกาสหรือไม่มาพูดถึงประเด็นแรกกันก่อนครับเป็นประเด็นในเรื่องของความน่ายินดีของโค้ชซิโก้ก็ยังคงฮอตอย่างต่อเนื่องในการคุมสโมสรฮองอันยารายวันนี้เองเปิดบ้านนะครับต้อนรับสโมสรแองแยงทีมรองบอลนะครับถือว่าเกมนี้โค้ชซิโก้เองมีการ rotation ทีมให้นักเตะตัวสำรองลงอย่างครบซึ่งเท่าที่ผมดูจากรูปเกมในวันนี้นะครับโค้ชก็มาในแผนเดิมคือ สาม สี่ สาม มาในแผนที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมในแดนกลางเพราะว่าวันนี้เองถ้าดูจากรูปเกมแล้วโค้ชซิโก้ของเราก็ยังคงไม่ประมาทรอดูจนถึงครึ่งหลังเช่นเคยเพราะว่าครึ่งแรกเองเนี่ยสูสีมากครับสโมสรแองแยงถึงแม้ว่าจะเป็นทีมรองบอลก็ตามนะครับทีมที่มีอันดับลีกที่ต่ำกว่าฮองอันยารายอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ในครึ่งแรกพวกเขานั้นเล่นบอลกันได้ดีและด้วยความกระหายอยากจะล้มทีมจ่าฝูงของวีลีกในตอนนี้ทำให้สโมสรแองแยงเองนะครับช่วยกันเล่นได้เป็นอย่างดีและบีบพื้นที่ของผู้เล่นฮองอันยารายได้ดีอยู่พอสมควรในเกมนัดนี้ส่วนด้วยนะครับขุมกำลังที่โค้ชซิโก้มีอยู่ในมือถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองก็ตามนะครับรูปเกมก็ยังคงเหนือกว่าแต่สิ่งที่มันขาดหายไปคือความคมครับจังหวะการเข้าทำถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับในยุคของโค้ชซิโก้เองแต่ความคมนั้นก็ต้องยอมรับว่ากองหน้าตัวสำรองยังไม่เทียบเท่ากับกองหน้าตัวจริงของทางสโมสรอัญญารายอย่างคองเฟืองอย่างวันตรวนรวมถึงแบรนดาวอีกด้วยซึ่งนักเตะเหล่านี้นะครับบางคนถูกพักเป็นตัวสำรองมันก็เลยทำให้รูปเกมนั้นไม่ลื่นไหลนะครับการจบสกอร์ของอัญญารายนั้นไม่คมมากพอนะครับทำให้เกมยืดเยื้อจนมาถึงในครึ่งหลังเราถึงเห็นประตูครับสามประตูในครึ่งหลังเพราะว่าครึ่งแรกเองไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับและมาในครึ่งหลังเองไม่ใช่ฮองอัญญารายครับเป็นคนยิงขึ้นนำแต่กลับกลายเป็นทีมรองบอลอย่างสโมสรแองแยงยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับก็เล่นเอาแฟนบอลอัญญารายเงียบกริบอยู่เหมือนกันรวมถึงผมด้วยที่นั่งดูฟุตบอลอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ ไลฟ์สดในคู่นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นศึกฟุตบอลถ้วยเนาะนะครับผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดให้ได้รับชมกันเนาะนะครับเดี๋ยวไปรอไลฟ์สดกันในช่วงฟุตบอลลีกดีกว่าสำหรับ วี ลีกนะครับซึ่งคุณภาพของฟุตบอลถ้วย วี ลีกนั้นก็ต้องยอมรับว่าดูแล้วเนี่ยท่านจะรำคาญเอานะเป็นบอลโยนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับยิ่งมีตัวสำรองลงเล่นกันค่อนข้างเยอะๆเนี่ยบอลต่อกับพื้นสวยๆเนี่ยไม่ค่อยมีวันนี้เองเนี่ยโยนจากด้านข้างซะเป็นส่วนใหญ่เข้ามาตรงกลางนะครับแล้วก็ใช้ความสูงใหญ่ของผู้เล่นต่างชาติครับมาโฉบหาบอลกันตามสไตล์บอลวีลีกนั่นแหละนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูกันแน่นอนว่าทีมสโมสรแองแยงขึ้นนำไปก่อนแบบนี้นะครับสโมสรอัญญารายก็บุกแหลกใส่แหละนะครับโค้ชซิโก้ครับเปลี่ยนแท็กติกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วมันก็ส่งผลในช่วงนาทีที่แปดสิบกว่านะครับกว่าจะตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากลูกจุดโทษของวันตรวนจังหวะที่สกัดบอลการป้วนเปี้ยนอยู่ตรงกรอบเขตโทษของสโมสรแองแยงนั่นแหละนะครับวันตรวนเองกำลังโฉบเข้าไปเอาบอลเนาะแล้วก็ถูกทำฟาวล์ในเขตโทษได้จุดโทษไปครับเป็นหน้าที่ของวันรานนะครับวิงแบ็กทางด้านฝั่งขวาและนักเตะรายนี้ติดทีมชาติเวียดนามไปแล้วนะครับเป็นคนรับสังหารจุดโทษไปแล้วก็ไม่พลาดตีเสมอมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและเล่นมาไม่ถึงห้านาทีครับสโมสรของอัญญารายครับวันตรวนเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับจอมกระชากลากเลื้อยเขาไม่ได้มีดีเพียงแค่เพียงแค่การวิ่งเร็วแต่เพียงเท่านั้นนะครับความคล่องตัวการเลี้ยงบอลไปกับพื้นเนี่ยวันตวนเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่เป็นกองหน้าของทีมชาติเวียดนามที่อยู่ในยุคของโค้ชปาร์คเนี่ยรักมากแล้วก็ชื่นชอบที่อยากจะใช้นักเตะรายนี้เป็นตัวจริงนะครับซึ่งวันตรวนเองกระชากลากเลื้อยเนี่ยโอ้โหหลบสามหลบสี่เข้าไปเลยนะครับจังหวะการกระชากของแกและเกือบที่จะยิงโอ้โหโดนแย่งซีนไดดวงวิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับเบอร์เก้าสิบเก้ามาจิ้มบอลเข้าประตูไปนะครับแม่วันตวนมองหน้าเลยนะครับกะว่าจะเลี้ยงแล้วก็หลบสวยๆแล้วก็ยิงสวยๆนะครับแต่ไดดวงเองมาจากไหนไม่รู้จิ้มบอลเข้าไปก็เป็นผู้ที่มีรายชื่อยิงในนัดนี้สำหรับฮอกอันยรายสำหรับไดดวงนะครับก็ถือว่าสองลูกที่ได้มามาจากทางบรันตวนทั้งหมดเลยทำให้โค้ชซิโก้ของเรารออีกแล้วในเกมนัดนี้นะครับในศึกฟุตบอลถ้วยยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับผลงานของโค้ชซิโก้ในเรื่องของการแก้เกมคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าการเปลี่ยนตัวของโค้ชซิโก้ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตัวลงไปสามารถเปลี่ยนเกมได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นวีลีกเล่นกันมาสิบนัดเราเห็นอย่างนั้นในศึกฟุตบอลถ้วยเราก็ยังเห็นอีกครั้งหนึ่งในการแก้เกมของโค้ชซิโก้ซึ่งตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับว่าโค้ชไทยของเราเหนือกว่าโค้ชเวียดนามอย่างเห็นได้ชัดซึ่งล่าสุดนี้โค้ชเวียดนามก็เพิ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์โค้ชซิโก้อย่างหนักนะครับซึ่งตรงนี้เองโค้ชซิโก้ไม่เคยพูดถึงอะไรเลยนะครับไม่เคยพูดอะไรเลยเกี่ยวกับทีมชาติเวียดนามตอนนี้เองติ่งโค้ชปาก็ออกมาพูดถึงกันยกใหญ่ในเรื่องของถูกเปรียบเทียบและไปหยิบยกอ้างเอาบทสัมภาษณ์ของตำนานไทยกองหน้าอีกหนึ่งท่าน อย่างอาตุกปิยพงศ์ผิวอ่อนมาพูดถึงใครที่ยังไม่ได้รับชมช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงไปรับชมกันได้นะครับเพราะว่าใน อี พี ที่อาตุกเองพูดถึงเนี่ยไม่ได้พูดถึงอะไรเลยนะครับนี่คือการให้กำลังใจโค้ชซิโก้อาตุกเองก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้แต่สื่อเนี่ยเอาไปตีข่าวกันเองสื่อเอาไปเล่นกันเองนะครับจนกลายเป็นประเด็นใหญ่ตอนนี้ก็ยังพูดกันไม่จบนะครับประเด็นโค้ชซิโก้กับโค้ชปาร์คคือของทางเวียดนามครับก็ยังคงพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้นะครับไปกันใหญ่แล้วสำหรับ สื่อเวียดนามในตอนนี้นะครับแม่ในนัดนี้ก็ต้องตบมือให้กับทางโค้ชซิโก้อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเครดิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับทางโค้ชซิโก้ไปในการพาทีมเอาชนะในศึกฟุตบอลถ้วยของเวียดนามนะครับก็ถือว่าโค้ชเองเคยคว้าแชมป์ในฐานะของการเป็นนักเตะและโค้ชมาแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลถ้วยของทางเวียดนามนะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมาสร้างสถิติอย่างต่อเนื่องหรือไม่ถ้าเกิดว่าโค้ชซิโก้สามารถไร้พ่ายแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้เก้าเกมติดจะเป็นทีมแรกของประวัติศาสตร์ของวีลีกฟังไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้าชนะติดต่อกันเก้าเกมจะเป็นประวัติศาสตร์ของวีลีกทันทีจะจารึกชื่อของโค้ชซิโก้ไปในหน้าประวัติศาสตร์ของวีลีกที่ยังไม่เคยมีโค้ชคนไหนสามารถทำได้มาก่อนเนี่ยน่าลุ้นมากในเรื่องนี้รอติดตามชมไลฟ์สดของผมนะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับเมษายนนะเจอกันในศึกวีลีกพบกับทางแทนเฮาเนาะศึกนี้น่าชมครับเพราะว่าเป็นศึกแห่งการกุศลนะเงินส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยเด็กกำพร้าในเวียดนามนะครับซึ่งโค้ชซิโก้เองก็มีการเซ็นรายชื่อเอาไปมูลแล้วก็เงินตรงนั้นเองเอาไปช่วยเสริมอีกทางหนึ่งก็ถือว่าทั้งหล่อทั้งเก่งและใจดีใจบุญอีกด้วยสำหรับโค้ชซิโก้ของเรานะครับมาในประเด็นที่สองครับเป็นประเด็นของน้องเจชนาธิปสรงกระสินธ์น้องเจของเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ลงเตะไปทั้งหมด เก้าสิบเก้า นัดแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่นัดเดียวในวันพรุ่งนี้ชนาธิปสรงกระสินธ์ของเราจะลงเล่นครบหนึ่งร้อยนัดในฐานะของผู้เล่นไทยหนึ่งคนที่ไปค้าแข้งที่เจลีกนะครับนี่คือคนไทยคนแรกที่จะจารึกประวัติศาสตร์ในการไปลงเล่นให้กับทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดแรกและต้นสังกัดเดียวในตอนนี้ในการไปเล่นนะครับด้วยสัญญาที่ยาวนานในการเซ็นกันเราจะต้องแสดงความยินดีกันเพราะว่ายังไม่มีนักเตะไทยคนไหนสามารถทำได้ในการไปลงเล่นครบหนึ่งร้อยนัดในลีกสูงสุดในระดับเอเชียถือว่าเจลีกนั้นเป็นลีกที่แข็งแกร่งมากถ้าจะเทียบคุณภาพกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นคุณภาพเนี่ย number one ในระดับเอเชียนะครับแซงหน้าเกาหลีแซงหน้าไชนีสซูเปอร์ลีกนะครับอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของคุณภาพและการจัดการทั้งหมดซึ่งเรื่องนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าชนาธิปสรงกระสินธ์ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวนั้นสามารถพาทีมนั้นเกือบที่จะคว้าแชมป์ลูแวนคัพได้แต่เสียดายที่ชนาธิปเองเนี่ยนะครับต้องมาพ่ายแพ้ในศึกลูแวนคัพเนาะนะครับก็ได้เพียงแค่รองแชมป์ไปถือว่าเป็นนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่สร้างประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องนะครับในการลงเล่นบนแผ่นดินญี่ปุ่นนะอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับว่าในแต่ละปีนั้นน้องเจลงเล่นให้กับทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร นะครับเป็นจำนวนกี่นัดนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ครับย้ายไปในฐานะของผู้เล่นยืมตัวนะครับเล่นให้กับทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรไปทั้งฤดูกาลเนี่ยสิบหก เกมนะครับมาในปี สองพันสิบแปด ครับน้องเจชนาธิปสรงกระสินธ์ถูกซื้อขาดไปแล้วก็เล่นในฐานะของการเป็นตัวจริงทำผลงานได้อย่างเปรี้ยงป้างมากติดอยู่ใน สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมของทางเจลีกและนะครับเป็นที่พูดถึงกันมากทั้งยุโรปและเอเชียในปี สองพันสิบแปด ครับชนาธิปสรงกระสินธ์หรือว่าเจของเราลงเล่นให้กับทางคอนซาไป สามสิบ เกมครับในปี สองพันสิบเก้า ครับลงเล่นไป ยี่สิบแปด เกมปี สองพันยี่สิบ ครับ สิบแปด เกมเพราะอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับพักนานเลยทีเดียวและฤดูกาลล่าสุดนี้ลงเล่นไปแล้ว เจ็ด นัดสำหรับน้องเจชนาธิปสรงกระสินธ์รวมทั้งหมดแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด น้องเจลงเล่นไปแล้ว เก้าสิบเก้า นัดในวันพรุ่งนี้จะเป็นนัดที่ หนึ่งร้อย ในการเล่นในแผ่นดินญี่ปุ่นในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยอย่างเจลีกนะครับเมจิยาสุดะ เจ หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับเรื่องนี้นะครับนี่คือคนไทยคนแรกที่ลงเล่นครบ หนึ่งร้อย นัดนะครับคนที่สองคงจะหนีไม่พ้นน้องอุ้มธีราทรบุญมาทันอย่างแน่แท้มาในประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแฟนบอลหลายคนจับตามองในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในศึกของพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับที่เลสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับพบกับทางเวสต์บรอมวิชในเกมนัดนี้ครับถ้าใครได้รับชมก็ต้องยอมรับว่ามันน่าที่จะมีชื่อกันธนวัฒน์มากๆเพราะว่านะครับเกมนัดนี้เจอกับทีมที่กำลังที่จะหนีตกชั้นนะครับอย่างเวสต์บรอมวิชเองลูกเกมเหนือมากๆครับแล้วก็ถ้าเอาจริงๆนะจังหวะจบสกอร์เนี่ยยิงแล้ว เจ็ดแปด ลูกนั่นแหละนะครับเสียดายที่ไม่มีรายชื่อของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรลงมาซึ่งแน่นอนว่าไม่มีก็ไม่มีทั้งสี่คนเลยอ่าเป็นชุดถูกผลักดันขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่ทั้งสี่คนไม่มีรายชื่อตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เป็นที่พูดถึงกันมากว่ากันจะได้รับโอกาสหรือไม่ทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับในการลงสนามในศึกของพรีเมียร์ลีกซึ่งยังเหลืออีก หก เกมที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั้นได้ทำการลงสนามค่ำคืนที่ผ่านมาครับเป็นนัดที่ สามสิบสองนะครับของฤดูกาลถือว่าถล่มไป สามศูนย์ เนี่ยไม่ธรรมดา ซึ่งเสียดายมากๆครับรูปเกมผมนั่งดูอยู่เป็นอะไรที่น้องกันนั้นน่าจะมีรายชื่อเพราะว่ามันขาดมากรูปเกมนะครับก็ถือว่าอีกเกมหนึ่งที่เราเองนั้นตั้งหน้าตั้งตารอดูน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรว่าจะรับโอกาสเมื่อไหร่ซึ่งโอกาสที่เราจะเห็นเกมขาดขาดแบบนี้ยากในพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แฟนบอลไทยนั้นยังไม่ได้เห็นกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแม้กระทั่งฟุตบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ ครับนะครับพอที่จะเข้าอกเข้าใจได้เพราะว่ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเพิ่งลงเล่นให้กับทาง ยู ยี่สิบสาม ปีของทางเลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับอาจจะคงจะต้องทิ้งระยะห่างกันหน่อยเพราะว่าดาวรุ่งคนสำคัญของทีมที่ผลักดันขึ้นไป สี่ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆกับทางสโมสรนะครับซึ่งทางโค้ชหรือว่าทางทีมงานเองคงจะไม่หักโหมนักเตะมากนะแล้วก็รอจังหวะดีๆเพื่อที่จะปั้นต่อผมเชื่อว่าโอกาสของกันธนวัฒน์ยังคงได้ลงในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนเราจะได้เห็นกันในไม่ช้านี้นะครับวันนี้เองผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พญาคำสอนใจมื้อนี้ขอเสนอคำว่า เชื้อชาติแห่งหมิ่นสาบกันเอง ปูสอนปูให้ย่างตรงหอนสิเฮ็ดได้คำนี้หมายความว่าครับ อย่าดูถูกชาติของตัวเอง และไปมองชาติอื่นดีกว่าเรานะครับ